นี่เป็นสภาพภายในอาคารพาณิชย์หลังหนึ่งในพื้นที่ตำบลบางเสร่อำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีนะคะหลังจากตำรวจได้รับแจ้งจากสายลับนะคะว่ามีกลุ่มคนไทยและชาวจีนลักลอบขนตู้เกมไฟฟ้าหรือว่าตู้สล็อตเข้ามาเก็บเอาไว้ภายในอาคารหลังดังกล่าวซึ่งจากการตรวจสอบพบชายสัญชาติจีนอายุ 57 ปีแสดงตนเป็นผู้ควบคุมการขนย้ายและนายประพันธ์อายุ 30 ปีเป็นผู้รับจ้างขนของเจ้าหน้าที่จึงแสดงตัวเข้าตรวจค้นพบของกลางเป็นตู้เกมไฟฟ้า 49 เครื่องห่อด้วยถุงสีดำอุปกรณ์กระจายสัญญาณอินเทอร์เน็ต 2 ตู้เครื่องคอมพิวเตอร์ PC 1 เครื่องและกล่องอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ 24 กล่องภายในอาคารยังพบการติดสติกเกอร์สีดำปิดทึบทุกบานหน้าต่างเพื่อป้องกันการมองเห็นจากภายนอกและพบการจัดวางตู้เกมไฟฟ้าอย่างเป็นระเบียบมีการติดตั้งระบบอินเทอร์เน็ตครอบคลุมทุกชั้นของอาคาร เบื้องต้นตำรวจควบคุมชาวจีนและคนไทยที่เกี่ยวข้องส่งพนักงานสอบสวนสภ.สัตหีบเพื่อสอบสวนขยายผลไปยังเครือข่ายต้นทางโดยสันนิษฐานว่าอาจมีความเชื่อมโยงกับขบวนการสแกมเมอร์ ที่เป็นจีนเทาที่หลบหนีจากประเทศเพื่อนบ้านแล้วก็เตรียมมาตั้งฐานปฏิบัติการในไทย ส่วนชาวจีนก็อ้างนะคะว่าตนเองเนี่ยเข้ามาควบคุมการขนย้ายสิ่งของภายในอาคารเท่านั้นทรัพย์สินทั้งหมดเป็นของเพื่อนที่เป็นชาวไทยที่ว่าจ้างให้มาช่วยดูแลและไม่ทราบว่าเป็นสิ่งของผิดกฎหมายพร้อมกับยืนยันให้เจ้าหน้าที่ตรวจสอบได้ทุกขั้นตอนขณะที่ตำรวจก็เตรียมขยายผลหาผู้ร่วมขบวนการต่อไปค่ะ